สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเรื่องนกเขากันนะครับผม นี่นะครับ นกเขาต่อนะครับ ตัวนี้ตัวต่อเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะเป็นถ้ามันได้ยินเสียงคลิปแล้วมันจะรู้สึกหรือว่ามันจะเกิดอาการยังไงนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ก็คือผมจะเปิดคลิปเสียงนกเขาให้มันร้องว่า เจ้านกตัวนี้มันจะร้องเปล่านะครับผม เดี๋ยวเรามาดูนะครับผม ว่ามันจะเป็นมีอาการยังไงบ้างนะครับผม ก็คือตอนนี้มันยังตื่นๆอยู่นะผม โอเคนะผม ย้ำนะตัวนี้คือนกเขาต่อนะผม เดี๋ยวผมจะมาเปิดคลิปนะครับผม ให้มันร้องว่าว่าตัวนี้จะร้องไหมครับผมลองดูนะครับผม นี่นะครับผม อาการมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผม นี่ครับผมแค่เปิดเสียงคลิปนะครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับผมนกเขาบ้านๆนะครับผม ตัวนี้นะครับอาหารที่ให้ก็คือจะเป็นข้าวโพด แล้วก็ข้าวนะครับผม เดี๋ยวจะแล้วก็มีอาหารด้วยนะผมเสริมนะผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะผม ว่ามันกินยังไงว่าอาหารเป็นยังไงครับผม ไปครับผม ครับผมสำหรับอาหารนะผมอันนี้ก็คืออาหารนะผมอาหารของมันนะผม อาหารไก่ของเรานี่แหละครับผม นี่ครับอาหารไก่ ส่วนตรงนี้จะเป็น ข้าวโพดนะครับผมข้าวโพด แล้วก็จะมีน้ำ นะครับผมให้มันนะครับผม อันนี้นะผมข้าวโพดนะครับผม อันนี้นะ นี่นะผมข้าวโพดนะผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนะผม นี่นะฮะข้าวโพดแล้วก็เปลือกข้าวนะผม แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นเนี่ยผมอาหารไก่ทั่วไปนะผม เนี่ยผม อาหารไก่ ข้าวโพด แล้วก็น้ำนะผม เดี๋ยวเรามาดูอาการของมันอีกทีนะผม อันนี้มันตื่นอยู่นะผม เดี๋ยวผมเปิดคลิปปุ๊บเดี๋ยวมันจะ อาการจะเป็นยังไงนะผมดูนะผม จากที่มันตื่นอยู่นะผม ไหนลองดูนะผม นี่นะครับผม เข้าจัดนะผม ดูดีๆนะครับผม สุดจัดนะตัวนี้ นี่นะครับผม เราปิดเสียงไปแล้วนะครับผม ดูนะครับผม นี่นะครับผม ผมจะซูมไปดูใกล้ๆให้ดูนะครับผม นี่นะครับผม นกเขาเรา นกเรานะครับไม่ใช่นกเขา นกของเรานะตัวนี้ ผมโฟกัสให้ดูนะผม นี่ครับถ้ามันไม่ได้ยินคลิปเสียงมันก็จะตื่นๆหน่อยนะครับผม แต่ถ้ามันได้ยินเมื่อไหร่นี่มันมาเลยนะผม ดูนะผม นี่นะครับผมมาแล้วครับ นี่นะครับ นี่นะครับผม อย่างดุนะตัวนี้ โอเคนะผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะผม ยังไงก็อย่าลืมฝากติดตาม KON CHON PAO ด้วยนะผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะผม ขอบคุณครับ